5 อาหารป้องกันผิวคล้ำจากแสงแดดนะครับ หลายๆ คนถามว่าถ้าเราอยากจะได้อาหารจากธรรมชาติที่ช่วยในการปกป้องผิวนะครับจากแสง UV เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1 คือมันหวาน อนุพันธ์ของวิตามิน A เนี่ยบางคนอาจจะเชื่อว่าวิตามิน A บำรุงสายตา ผมบอกว่าอันนั้นความรู้ระดับประถม แต่ถ้าความรู้ระดับมหาลัยเนี่ยเรารู้กันแล้วในระดับงานวิจัยว่าวิตามิน A ช่วยปกป้องผิวจากแสง UV ได้ 2 คือพริกหยวกนะครับพริกหยวกเนี่ยข้อดีก็คือถ้าคุณไม่เอาพริกหยวกไปโดนความร้อนนะครับในพริกหยวกจะมีวิตามินซีสูงกว่าผลไม้ทุกชนิดบนโลกใบนี้เลยนะครับ ข้อที่ 3 คือเมล็ดแอลมอนด์บางคนเมล็ดแอลมอนด์มันเป็นแค่ธัญพืชมันมีประโยชน์อะไรกับผิวโหมันมีประโยชน์มากเลยนะครับเพราะในธัญพืชทุกชนิดโดยเฉพาะเมล็ดแอลมอนด์เนี่ย มันมีวิตามิน E เป็นส่วนประกอบ แล้ววิตามิน E เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันเป็นเขาเรียกว่า potential antioxidant เลยนะ มันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆเลย แล้วช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ข้อที่ 4 คือน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกข้อดีก็คือมีมูฟา MUFA นะครับเป็นชื่อย่อนะมูฟาก็คือเป็น กรดไขมันไม่อิ่มตัวสายสั้น ซึ่งมูฟาตัวนี้เขามีงานวิจัยบอกเลยว่าถ้าเรารับประทานน้ำมันมะกอกเป็นประจำนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น อบอุ้มความชุ่มชื้นได้มากขึ้น ลดโอกาสการเกิดริ้วรอย แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดดด้วย ข้อที่ 5 คือถั่วเหลือง หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะถั่วเหลืองก็แค่มีโปรตีนนะครับ แต่จริงๆในถั่วเหลืองเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันอย่างสากลหรือคือไอโซฟลาโวน ไอโซฟลาโวนเนี่ยมีงานวิจัยด้วยว่าช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน และช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและแถมนะครับช่วยลดโอกาสการเกิดริ้วรอยได้อีกด้วยสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบทานอาหารเหล่านี้ก็สามารถทานได้ต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นแบบทาภายนอกเดี๋ยวนี้มีผลิตภัณฑ์เยอะมาก เช่นผมยกตัวอย่างกัน ในคลินิกผมเนี่ยถ้าเป็นกันแดดบนหน้านะครับ กันแดดจะแบ่งเป็นผิวแห้งและผิวมัน โดยที่ผมใช้สารต่อต้านอนุมูลอิสระแตกต่างกัน ถ้าเป็นกันแดดผิวแห้งจะชื่อว่ากันแดดเพียวไว้ SPF 50 PA 3บวกแล้วใส่สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสารสกัดจากน้ำมันรำข้าวเข้าไป เพื่อช่วยปกป้องผิวไม่ให้แห้งง่าย ปกป้องผิวนะครับจากแสง UV ได้ควบคู่กับ SPF 50 ที่อยู่ในนั้นนะครับ ส่วนกันแดดผิวมันเนี่ยจะชื่อกันแดด Ultimate ตัวนี้จะใช้สิ่งที่สำคัญก็คือกันแดดผิวมันเนี่ยจะใส่วิตามิน E เข้าไป ซึ่งเมื่อกี้ผมพูดไปข้อหนึ่งแล้วว่าวิตามิน E ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดดดังนั้น ใครที่อยากดูส่วนประกอบสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเป็นความรู้ได้นะครับ สามารถพิมพ์กันแดดผิวแห้ง เพื่อขอดูรายละเอียดของส่วนผสมกันแดดผิวแห้ง หรือจะพิมพ์คำว่ากันแดดผิวมัน เพื่อดูส่วนประกอบของกันแดดผิวมันได้นะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ อาหารการกินสำคัญ การหลบแสงแดดสำคัญนะครับ และการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำคัญดังนั้น ขอให้ทุกคนนะครับ ผิวใสมีออร่านะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมสวัสดีครับ